สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้ เรา คุยกันเรื่องของแก่นธรรม ที่ หยิบเอาหนังสือเรื่องแก่นธรรมอริยสัจสี่ของอาจารย์นายแพทย์ เอกชัยจุลจาริตมาคุยกัน วันนี้เราดำเนินมาถึงองค์ธรรมที่ 11 ในปฏิจจสมุปบาทคือ 11 จิตใจคิดวนเวียนอยู่กับเรื่องที่เป็นกิเลส ชาติในปฏิจจสมุปบาท คือการคิดปรุงแต่งด้วยกิเลสในเรื่องที่เป็นที่ตั้งของจิตใจคือภพ ขณะจิตใจตั้งอยู่กับเรื่องที่เป็นกิเลสคือภพเกิดเนี่ย จะทำให้จิตใจที่ คิดด้วยกิเลสเนี่ยวนเวียนอยู่ในเรื่องของจิตใจที่ ตั้งอยู่ ชาติจึงเกิด ขณะที่จิตใจไม่ตั้งอยู่กับเรื่องที่เป็นกิเลสคือภพดับจึงไม่มีการคิดวนเวียนซ้ำด้วยกิเลส ชาติจึงดับ ขอให้ท่านพิสูจน์ข้อเท็จจริงไม่ ในขั้นตอนนี้ในจิตใจของท่านเอง ขยายความ ในสมัยพุทธกาลข้อความที่ว่าการท่องเที่ยวไปของจิตน่าจะตรงกับภาษาปัจจุบันว่าการเกิดความคิดปรุงแต่งของจิตไปในเรื่องต่างๆ อิทธิพลของข้อความที่ว่าจิตท่องเที่ยวนี้เองที่ทำให้บางท่านเกิดการเข้าใจว่า เมื่อคิดเรื่องพระจันทร์จิตก็ไปท่องเที่ยวอยู่ที่พระจันทร์คือจิตไปไกล เมื่อคิดเรื่องอดีตจิตก็ไปท่องเที่ยวอดีต คือจิตไปไกล เมื่อมีการรับรู้ความรู้สึกที่มือก็เข้าใจว่าจิตไปรับรู้ความรู้สึกที่มือ จิตไปใกล้เป็นต้น ในสมัยพุทธกาล มีความเชื่อที่สืบต่อกันมาว่าเมื่อมาเกิดเป็นมนุษย์ ภพคือภพมนุษย์ ชาติคือการเกิดและมีชีวิตของมนุษย์ท่องเที่ยวไปในโลกนี้ภพนี้ ดังนั้นคำว่าชาติหรือชาติเนี่ย ที่นำเอามาใช้ในเรื่องของจิตใจนั้นจึงเป็นเรื่องของชาติทางจิตใจคือการท่องเที่ยวไปของจิตใจ เนื่องจากข้อความที่ว่าท่องเที่ยวไปของจิต เป็นภาษาในสมัยพุทธกาลจึงปรับเปลี่ยนมาเป็นภาษาปัจจุบันว่าคิดวนเวียน ซึ่งเป็นการคิดวนเวียนไปในเรื่องที่จิตตั้งอยู่ในภพนั่นเอง การที่ผู้เขียนใช้คำว่าคิดวนเวียนก็คือเพื่อหลีกเลี่ยงคำว่าคิดปรุงแต่ง และเพื่อให้สอดคล้องกับข้อความที่ว่าการท่องเที่ยวไปของจิตใจและคำว่าวนเวียนคือวัฏฏะ เมื่อจิตใจมีความยึดมั่นถือมั่นอุปทานเกิดในเรื่องใด ที่ตั้งของจิตใจย่อมเกิดคือภพเกิดขึ้นและท่องเที่ยวหรือคิดปรุงแต่งแต่งไปเรื่อยๆหรือคิดวนเวียนด้วยกิเลส ไปในเรื่องนั้นๆชาติก็เกิด นั่นคือภพชาติของจิตใจที่เกิดขึ้นนั่นเอง เมื่อความยึดมั่นถือมั่นดับไปหรือเมื่อไม่คิดด้วยกิเลสภพหรือชาติของจิตใจ ที่เป็นกิเลสย่อมดับไปด้วย การดับภพชาติของจิตใจ ที่เป็นกิเลสให้หมดไปในปัจจุบันหรือไม่ให้เกิดภพใหม่ที่เป็นกิเลสจึงต้องดับความยึดมั่นถือมั่น การที่จะดับความยึดมั่นถือมั่นต้องใช้สติปัญญาทางธรรมหรือวิชา ดับความคิดที่เป็นกิเลสคือดับสังขาร เพื่อให้ท่านเข้าใจได้ง่ายขึ้น ควรรวมคำว่าภพและชาติไว้ในคำเดียวกันคือภพชาติ เช่น ขณะมีความพยาบาทอุปทานเกิด ภพชาติของจิตใจย่อมวนเวียนหรือคิดปรุงแต่งด้วยกิเลสอยู่กับเรื่องของความพยาบาทคือสังขารเกิด ทำให้เกิดความทุกข์เวทนาเกิดและคิดด้วยความลุ่มหลงภพชาติของจิตใจย่อมวนเวียนหรือคิดปรุงแต่งอยู่ด้วยกิเลสอยู่กับเรื่องที่กำลังลุ่มหลงอยู่เป็นต้น วัฏฏะ หรือสงสารหรือสังสารวัฏ ความคิด ที่เป็นกิเลสและความทุกข์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกในปัจจุบันชาติคือการเกิดและดับของกระบวนการทางจิตใจที่เป็นกิเลสซ้ำแล้วซ้ำอีก เพราะมีอวิชชาครอบงำจิตใจอยู่ ความพ้นทุกข์ของพระพุทธเจ้าเป็นเรื่องของความพ้นทุกข์ทางพระทัยที่สืบเนื่องมาจากกิเลส เพราะเป็นการดับภพชาติของจิตใจในกระบวนการทางจิตใจที่เป็นกิเลสได้อย่างสิ้นเชิงและต่อเนื่อง พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่า คนมีตัณหาเป็นเพื่อนท่องเที่ยวอยู่ช้านานไม่ล่วงพ้นสงสารที่กลับกรอกไปได้ เป็นฟุตโนตที่ 29 ซึ่งนำมาจากพุทธศาสนสุภาษิตเล่ม 2 หน้า 18 กองตำรามหามกุฏ การสอนเช่นนี้ เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าผู้ที่ดำเนินชีวิตโดยมีความทะยานอยากคือมีตัณหา ที่เกิดขึ้นจากการคิดด้วยกิเลสย่อมไม่พ้นจากการคิดวนเวียนหรือเวียนว่ายอยู่กับภพชาติทางจิตใจที่เป็นกิเลส ตกอยู่ในสงสารหรือสังสารวัฏ ซึ่งมีการเกิดขึ้นใหม่ ในทันทีที่คิดด้วยกิเลสและดับไปเมื่อหยุดคิดด้วยกิเลส แล้วก็เกิดขึ้นใหม่และดับไปเรื่อยๆพร้อมกับมีการวนเวียนหรือเวียนว่ายอยู่กับกิเลสและความทุกข์ที่เกิดขึ้นและดับไปซ้ำแล้วซ้ำอีก ถ้าดับตัณหาได้ชั่วคราวก็จะดับความคิดวนเวียนอยู่กับเรื่องที่เป็นกิเลสได้อย่างชั่วคราวในชีวิตปัจจุบันนี้เอง ถ้าดับตัณหาได้ต่อเนื่องก็จะดับความคิดวนเวียนอยู่กับเรื่องที่เป็นกิเลสและดับทุกข์ได้อย่างต่อเนื่องในชีวิตปัจจุบันนี้เอง เช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทุกองค์ที่ดับภพชาติได้ในชาติปัจจุบันของแต่ละท่าน การเกิดและการท่องเที่ยว การคิดปรุงแต่งไปของจิตใจในกระบวนการทางจิตใจที่เป็นกิเลสนั้นเป็นการเกิด และการท่องเที่ยวไปของจิตใจ ที่ท่านสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตนเอง และสามารถดับความคิดที่ปรุงแต่งด้วยกิเลสได้ด้วยสติปัญญาทางธรรม หรือวิชาของท่านในชีวิตปัจจุบันนี้เอง เมื่อคิดเรื่องที่เป็นกิเลสจิตใจก็จะคิดวนเวียนอยู่กับเรื่องที่เป็นกิเลส ชาติก็เกิดขึ้น เมื่อไม่คิดเรื่องที่เป็นกิเลสจิตใจก็จะไม่คิดวนเวียนอยู่กับเรื่องที่เป็นกิเลสชาติก็ดับไป พระอรหันต์ที่ยังไม่ปรินิพพานคือยังมีชีวิตอยู่สามารถดับภพชาติของจิตใจในกระบวนการทางจิตใจที่เป็นกิเลสได้หมดในชาติปัจจุบันของท่าน จึงไม่มีชาติใหม่ของจิตใจที่เป็นกิเลสอย่างต่อเนื่องแต่ยังคงมีชาติของมนุษย์คือมีร่างกายอย่างเดิมเพราะการบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นั้นไม่ได้ทำให้ร่างกายเปลี่ยนไป การเกิดและการท่องเที่ยวของจิตใจในเรื่องต่างๆโดยไม่มีสติควบคุมก็คือการคิดฟุ้งซ่านนั่นเอง การคิดฟุ้งซ่านโดยไม่มีการคิดด้วยกิเลสจะไม่เป็นสาเหตุให้เกิดความทุกข์ และไม่ใช่ภพชาติในกระบวนการของจิตใจที่เป็นกิเลสแต่จะทำให้กิเลส ไม่สงบ ทำให้จิตใจไม่สงบ ประสิทธิภาพของการคิดและการทำงานลดลงขณะเดียวกันโอกาสที่จะคิดฟุ้งซ่านด้วยกิเลสจะมีมากขึ้นตามสัดส่วนด้วย ดังนั้น ท่านควรฝึกมีสติอยู่กับฐานหลักของสติไว้เสมออยู่ที่ฐานหลักเลยนะเพื่อป้องกันการคิดฟุ้งซ่านด้วยกิเลสนั่นเอง เราก็ ต้องมีการงงๆหน่อยนะคะเรื่องชาติหรือชาติเนี่ย แต่อันเนี้ย ท่านผู้เขียนก็ได้ย้ำแล้วย้ำอีกว่า เป็นการคุยกันของเรื่องจิตใจเป็นการเวียนเกิดเวียนดับของจิตใจ เมื่อสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิดเมื่อสิ่งนี้เกิดสิ่งนี้จึงเกิด มันก็เริ่มมาตั้งแต่อวิชชาเกิดไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นการ พอมีอวิชชาคือความมืดบอดความไม่รู้ ก็จะเกิด การปรุงแต่งคือสังขารขึ้นมา ที่เรากำลังคุยกันอยู่เนี่ย มันเหมือนกับเป็นเรื่องของมหาสติปัฏฐานนะคะ มันเหมือนแล้วมันคงใช่เลยแหละก็คือมหาสติปัฏฐาน4เนี่ย ใช้คำพูด แบบเราบ้านๆว่ากายในกาย เวทนาในเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรม ซึ่ง กายนั้นก็จะเป็นการที่ มันเหมือนกับมองดูว่าเป็นรูปแต่จริงๆเนี่ยกระบวนการพัฒนาข้างในที่เกิดดับเกิดดับอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เช่นการเคลื่อนไหวเนี่ย มันก็คือการเคลื่อนไหวที่ประกอบไปด้วยไฟดินลมน้ำเนี่ยแหละเคลื่อนอยู่ สมมุติว่าเปรียบร่างกายเป็นโลกโลกหนึ่งเนี่ย การเคลื่อนไหวมันก็จะเป็นการเคลื่อนไหวของ ลมของน้ำ ที่ทำให้ แผ่นดินเคลื่อนไป ที่เราเรียกว่าแผ่นดินไหว ที่ทำให้ ไฟที่ยังไม่ได้ดับ ภายในโลก เกิดการเคลื่อน ออกมา ที่เรียกว่าภูเขาไฟระเบิด นี่เป็นปรากฏการณ์ทางโลก แต่ของเราไฟดินลมน้ำในกายเราการเคลื่อนไหวก็คือเราจะสังเกตได้โดยการที่ว่าเมื่อเราเดินเนี่ยเป็นการเคลื่อนโลกทั้งโลกของเราไป เรายืนเนี่ย เป็นการยืนอยู่ของ ภพ แผ่นดิน หรือโลกในร่างกายเราหรือโลกในร่างกายเรา เรานั่ง เป็นการ คงตัวอยู่ของ แผ่นดินในอิริยาบถนั่ง คือจริงๆแล้วโลก ทั้งโลกเนี่ย ก็คือเรา ถ้าไม่มีเรา ก็ไม่มีโลกโลกตัวนี้คือภพ ภพ ก็ทำให้เกิดชาติหรือชาติ แต่กระบวนการนี้อยู่ข้างในอยู่ภายใน มันเริ่มตั้งแต่เซลล์ เล็กๆเลยที่มองไม่เห็นในร่างกาย เกาะเกี่ยวกัน แต่แบ่งแยกกันทำงาน แล้วก็จะมีการที่ กระบวนการเมตาบอลิซึมคือการ ดึงเอาธาตุลมเนี่ย มาจุดธาตุไฟ ให้ธาตุไฟเนี่ยไปเผาผลาญ ธาตุดินคืออาหารและน้ำที่รับทานเข้าไป แล้วก็แบ่งแยกกันไปเป็นกระแสเลือด เป็นธาตุน้ำ แต่ก็ ถ้ามองเห็นเป็นกลุ่มเป็นก้อนเป็นเลือดเนี่ย เป็นก้อนเลือดหรือเป็นหยดเลือดเนี่ยมันกลายเป็นธาตุดินไปซะละ เพราะธาตุน้ำมันไม่มีรูปร่าง นี่แหละโลก นี่แหละชาติ นี่แหละโลก นี่แหละภพ กลุ่มดินน้ำไฟลมที่อยู่เนี่ย ประกอบกันขึ้นเป็นรูปเป็นร่างเนี่ยคือภพ ชาติก็เกิดขึ้นเมื่อเติมเต็ม จิตใจหรือวิญญาณความรับรู้เข้าไป ก็เป็นรูปเป็นนามนั่นแหละ แล้วก็ประกอบไปด้วย ประตูหน้าต่างย่อยๆ เพราะบ้านช่องก็ต้องมีประตูมีหน้าต่าง ก็ คืออายตนะทั้งหกหรือสลายตนะนี่แหละ แล้วมันก็ อายตนะทั้งหกก็ยังแบ่งออกมาเป็นรูป คือ ตาหูจมูกลิ้นกาย แล้วก็เป็นนามคือใจ เสร็จแล้วใจเนี่ย ก็จะประกอบไปด้วยสี่ส่วนคือขันธ์ทั้งสี่ <laughs> คือ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แล้ว ตัวนามเนี่ยนามทั้งสี่เนี่ยก็แบ่งออกมาเป็นสองส่วนคือเจตสิกคือเวทนาสัญญาสังขาร แล้วก็วิญญาณก็ จะเป็นส่วนของจิต ก็มีจิตกับเจตสิก ฟังดูงงๆใช่ไหมคะ ว่าตอนที่เรียนอย่างเดียวไม่ปฏิบัติเนี่ย ก็งงอ่ะ ก็กงอ่ะก็เหล่เลย แต่พอปฏิบัติไปปฏิบัติไปปฏิบัติไป อ๋อกายในกายอ๋ออย่างนี้อย่างนี้ อ๋อเวทนาในเวทนาอ๋ออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะอย่างเช่นว่าเวลาอายตนะภายในคือ อายตนะภายในคือหูเนี่ย มีผัสสะกับอายตนะภายนอกคือเสียงเนี่ย มันเกิดจิตวิญญาณขึ้นมาเกิดนามขึ้นมาเลยคือรูปเนี่ยกระทบรูปเกิดเป็นวิญญาณคือนามขึ้นมาเลยคือการรับรู้ที่เราเรียกว่าโสตวิญญาณ ปฏิบัติธรรมเนี่ย มันก็เหมือนทำแลบบัญชี <laughs> คือเรียนรู้อย่างเดียวเรียนปริยัติอย่างเดียวฟังอาจารย์เลคเชอร์อยู่ในห้อง มันก็รู้ค่ะรู้ค่ะรู้ค่ะตอบได้ค่ะแต่พอ ลงมือทำแลบบัญชี ชั่วโมงแรกเท่านั้นกงเลย10 ข้อเนี่ยทำถูกสัก ทำถูกสัก1ข้อ ผิดสัก9ข้อ นี่แหละ ฉะนั้นแล้วคนที่เรียนรู้เรียนรู้เรียนรู้ไปแล้วก็คิดว่าเป็นพหูสูตร ก็เป็นพหูสูตรนั่นแหละเจ้าค่ะ แต่ว่า ก็ไม่ได้เป็น แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญยังไม่ได้เป็นเลย คือ วสีเนี่ย ก็ยังไม่ได้เกิดเลยด้วยซ้ำไป แล้วผู้เชี่ยวชาญเนี่ย ก็ ไม่ใช่ คือก็ยังไม่เป็น expertise นี่เองอะเป็นเพียงผู้ชำนาญการอะ เป็นเพียง supervisor อะไรประมาณอย่างนั้นอะ อย่างเราคุยวันนี้เราคุยกันเรื่องของชาติเนี่ย ไอน์สไตน์เนี่ยเขาเกือบจะได้ความคิดแล้วนะคะ เสียดายเกิดทีหลังถ้าเขาเกิดทันพระพุทธเจ้าเขาอาจจะได้ความคิดก็ได้ คือเขาบอกว่า โลกก็คือเราเราก็คือโลกนี่เองถ้าไม่มีเราก็ไม่มีโลก มันก็จริงแต่มันยังอยู่แค่ความคิดที่ยังไปไม่ถึงแม้แต่พระโสดาบันเพราะอะไร เพราะพระพุทธเจ้าเนี่ยบอกกับ อนาถบิณฑิกะว่า เราไม่มีในกายกายไม่มีในเรา จิตใจไม่มีในกายกายไม่มีในจิตใจนั่นคือการแยกกันเลยโดยสิ้นเชิงระหว่าง จิตคือรูปจิตคือนามและ รูปคือกาย จิตกับกายเนี่ยแยกจากกัน แต่ ตัณหาหรืออวิชชาเนี่ย พามารวมเป็นขันธ์ทั้งห้าก็คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็แบ่งออกมาเป็นรูปซะส่วนหนึ่ง คือกาย แล้วก็ กายเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย ธาตุมหาภูตรูปทั้งสี่คือไฟดินลมน้ำ เป็นรูปกาย แล้วก็จะมี นามหรือนามธรรมเนี่ยก็จะประกอบไปด้วย เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็ยังแบ่งออกมาเป็นสองส่วนใหญ่ๆคือจิต คือวิญญาณและเจตสิก คือเครื่องยนต์กลไกทั้งหลายที่ขับเคลื่อนไปก็คือ เวทนาสัญญาสังขาร ค่อยๆครุ่นคิดไปเรื่อยๆเถอะค่ะ คือจริงๆแล้วการแสดงธรรมเนี่ย มันทำให้ผู้แสดงเนี่ย มีความรู้ และผู้ฟังธรรมเนี่ยก็มีความรู้ ยิ่งถ้าเป็นการสนทนาแบบ two way communication นะคะสองทางต่อ โต้กันไปตอบกันมาเนี่ย หรือบางครั้งเนี่ย เวลาพระท่านเทศสองรูปหรือสามรูปอะไรก็ตามเนี่ย เรียกว่าปุจฉาวิสัชนาตั้งแต่สองธรรมาสน์ขึ้นไป ก็ทำให้คนฟังเนี่ย คิดตาม ลุ้นตาม แล้วความคิดก็ค่อยแตกยอดไปเรื่อยๆๆแล้วก็กลับไปโยนิโสมนสิการอย่างพระพุทธเจ้าเนี่ย ท่านเทศเนี่ย ท่านก็เทศละเอียดนะคะไม่ใช่เทศ แบบสักแต่ว่าหรอกเพราะว่า อย่างเวลาท่านเทศเนี่ยเทศถึงเรื่องขันธ์ห้าเนี่ยท่านจะแจงโดยละเอียดเลย รูปเป็นยังไง รูปก็มีความ เป็นทุกข์ ไม่เที่ยง แล้วก็ ไม่ใช่ตัวตนของเรา แล้วก็มาที่เวทนา เวทนาเป็นยังไงเวทนาก็เป็นทุกข์ ไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตนของเราสัญญาสังขารวิญญาณท่านจะ ทีละอันทีละอันทีละอันเลยอ่ะเสร็จแล้วพระภิกษุก็ฟังไป ฟังไปแล้วท่านก็ไปท่องบน คือจำไว้ก่อน คือสุตตะคือฟัง แล้วก็กลับไปคิดคือท่องบ่นคือโยนิโสมนสิการะ ก็จะประกอบไปด้วยการท่องบ่น คือสวดมนต์นั่นเองมนตรามันตราเนี่ยเอาไปท่องไปบ่น สวดมนต์สาธยายธรรมนะคะไปสาธยายธรรม เสร็จแล้วเสียงจากปากท่านเนี่ยก็เข้าสู่หูท่าน เข้าสู่โสตประสาท หรือโสตวิญญาณก็จะเกิดขึ้น แล้วก็นำไปครุ่นคิด โยนิโสมนสิการะ คิด แล้วถ้ายังไม่เข้าใจก็จะย้อนกลับมาถามท่านผู้รู้หรือมิฉะนั้นก็ย้อนกลับมาทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่คนสมัยนั้นเข้าใจไม่ค่อยยากไม่ค่อยกลับมาย้อนถาม ก็คือมาปุจฉา ก็เหมือนอย่างเช่นที่ว่า พระ สารีบุตร ไปพบกับท่านปุณณมันตานีบุตร ซึ่งเป็นหลานของ พระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ย พระอัญญาโกณฑัญญะท่านเป็นลุง แล้วพระสารีบุตรไปพบเนี่ยท่านก็ไป โดยที่ท่านไม่รู้จักกันก็ไถ่ถามกันว่าท่านชื่ออะไรท่านคือใคร อ๋อได้ยินกิตติศัพท์ท่านมานานแล้ว กระผมก็เพิ่งเคยได้พบได้เห็นเป็นบุญเหลือเกินที่ได้พบได้พูดจากับท่านต่างฝ่ายต่างก็ได้ทักทายกันเช่นนี้ แล้วก็ได้คุยกันเรื่องของ รัตนี คือ วิสุทธิ์ทั้งเจ็ด โดยพระสารีบุตรเป็นผู้ปุจฉาแล้วพระปุณณมันตานีบุตร เป็นผู้ วิสัชนา แล้วพระสารีบุตรก็บอกว่า มันจะเว้นไปสัก วิสุทธิ์ใดวิสุทธิ์หนึ่งไม่ได้เหรอ พระปุณณมันตานีบุตรก็บอก มันไม่ได้หรอก มันเหมือนรถเจ็ดผลัดนั่นแหละ ก็คือว่า เมื่อ เราจะไป ที่เมืองใดเมืองหนึ่ง ซึ่งจะต้องผ่านเมืองทั้งหกเพื่อจะไปเมืองที่เจ็ด แต่ว่าเกวียนของเราหรือรถของเราเนี่ย เกิด เหน็ดเหนื่อย วัวควายของเราเกิดเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า รถของเราเกิดการที่จะต้อง break down อ่ะ คือพังอ่ะ พัง หรืออะไรก็ตาม เราก็ต้องเปลี่ยนรถ จากเมืองที่หนึ่งไปเมืองที่สองก็เปลี่ยนรถ ผลัดที่สอง เปลี่ยนวัวเปลี่ยนควาย เพื่อจะลากเปลี่ยนช้างม้าที่จะลาก รถนั้นไป ไปเรื่อยๆ พอถึงสถานีที่สาม เราก็ต้องไปเปลี่ยน นั่นก็จะเป็นรถทั้งเจ็ดผลัด เราจะละเว้นไม่ได้หรอ ไม่ได้หรอก เพราะมันอาจจะต้อง ใช่ มันต้อง break down ซะก่อนแน่ แล้วสถานีต่างๆจำเป็นต้องไปถึงเหรอ จำเป็น เพราะถ้าไม่ผ่านสถานีนี้ก็จะไม่ถึงอีกสถานีหนึ่ง นั่นก็คือการคุยกันของ พระปุณณมันตานีบุตร บุตรนาง มันตานี ซึ่งเป็นน้องสาวของ พระอัญญาโกณฑัญญะ ผู้เป็นลุงของพระปุณณมันตานี ก็แบบเดียวกับที่ว่า ทีฆนขะหรือปริพาชกเล็บยาวเนี่ย มาถาม พระพุทธเจ้า และพระพุทธเจ้าก็คุยเรื่องอนุบุพพิกถาให้ฟัง พระสารีบุตรกำลังปฏิบัติงานพัดวีอยู่ บน ถ้ำสุกลขาตา ที่ภูเขาคิชกูฏ ฟังไปเรื่อย ปฏิบัติพัดวี พระอาจารย์คือพระพุทธเจ้าไปเรื่อยๆ ได้บรรลุธรรมวิเศษ เป็นพระอรหันต์ ในขณะที่ ทีฆนขะก็ได้เคารพในธรรมและก็ ประกาศตัว เป็นพุทธมามกะ คือถือเอาพระพุทธ พระธรรมพระสงฆ์ ก็ คือการปุจฉาวิสัชนาเนี่ย ผู้พูด แต่อันนั้นผู้พูดคือพระอรหันต์ทั้งคู่คือพระปุณณมันตานีบุตรกับพระสารีบุตร แต่ตอนที่พระพุทธเจ้า เทศให้กับ ทีฆนขะฟังนั่น ทีฆนขะเป็นเพียงปริพาชกผู้ยังมืดบอด แต่ตาเขาก็สว่างเมื่อได้ฟังธรรมอนุบุพพิกถา แต่พระสารีบุตรนี่ บรรลุธรรมเลย กลายเป็นพระอรหันต์ใน นาทีนั้น ในโมเมนต์นั้น นี่แหละค่ะ ฟังไปเถอะค่ะ ถึงจะฟังรู้มั่งไม่รู้บ้าง แบบแม่ชีเนี่ย คิดว่ารู้ คิดว่ารู้ คิดว่ารู้ไปเรื่อยๆ ใช่ก็รู้นั่นแหละ รู้ตามว่ากอไก่เขียนยังไงแล้วก็เขียนได้ การสะกดคำสะกดยังไงแล้วสะกดได้ การท่องสูตรคูณท่องยังไง การนำสูตรคูณไปใช้ ค่อยเป็นไปโดยลำดับ แต่แม่ชีไม่ใช่คนหัวไว แล้วไม่ค่อยมีคน ไม่ใช่เป็นคนมีจินตนาการนะคะ คือ อย่างเลขคณิตในใจเนี่ย 5 ข้อก็มักจะ อย่างฟลุกๆก็ได้3ข้อ แต่ส่วนมากก็ได้ข้อเดียว คิดไม่ทันค่ะ ความคิดช้า กระบวนการทางความคิดช้า การคิดทางด้านวิทยาศาสตร์ การคิดทางด้าน คณิตศาสตร์ช้ามาก แต่ไสยศาสตร์รู้สึกจะเร็ว <laughs> ไสยศาสตร์ อย่างเช่นการเรียนโหราศาสตร์อย่างเงี้ย ความคิดมันรวบยอด ความคิดมัน แตกฉาน เนี่ย สิ่งเหล่านี้คุยๆนี่มันเป็นติรัจฉานวิชานะคะ มันเป็นไปทางขวาง ไม่ได้เป็นไปเพื่อความหลุดพ้น ยิ่งความคิดเพื่อการหลุดพ้นของแม่ชีเนี่ยเป็นไป so slow มากเลย คือได้มองเห็นธรรมะเนี่ย ครั้งแรกเมื่อบวชไปแล้ว ถึง 9 พรรษาเลยใช่นะ ถึง8พรรษา พรรษาที่9ถึงเริ่มมองเห็น แล้วมองเห็นมาแล้ว2พรรษา แต่คาดหวังนะคะ คาดหวังนี่คือความคาดหวังจะเพ้อเจ้อหรืออะไรก็ตาม คิดว่าอีกคง ไม่เกิน5พรรษา คงได้บรรลุธรรม ใน สถานีใดสถานีหนึ่ง คือตอนนี้ เดินอยู่ จากสถานีที่1คือ โสดาปัตติมรรค แล้วเดินอยู่ในเส้นทางนี้ เพื่อจะไปหาจุดหมายปลายทางสถานีที่2คือโสดาปัตติผล เอาใจช่วยซึ่งกันและกันนะคะ เราจะไปถึงด้วยกัน ใครจะไปก่อนไปหลัง เราจะไม่ทอดทิ้งกัน แต่เราคงไม่ลากไม่จูงไม่จับมือกันเดินได้ เนื่องจากว่า ธรรมะนี้ เป็นของที่ต้องทำเอง พระพุทธเจ้าบอกว่าตถาคต ตรัสว่าตถาคตเป็นผู้ชี้แนะ แม่ชีก็เพียงแต่ค้นคว้าเอาตรงนั้นตรงนี้ตรงนั้นแล้วก็ตามประสบการณ์เนี่ยมาคุย มาแนะ แล้วก็ ยิ่งพูดไปก็ยิ่งเป็นการย้ำความรู้ หรือปัญญาที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติ หรือการทำแลบของแม่ชีเนี่ย หรือเวลานักวิทยาศาสตร์เขาก็จะเอาไอ้โน่นผสมไอ้นี่เช่น จุดออกซิเจนในไฮโดรเจนหรืออะไรก็ตามเนี่ย หรือจุดไฮโดรเจนในออกซิเจนอะไรก็ตามเนี่ย ก็ระเบิดออกมาก็เป็นน้ำ ไม่เป็นไร แล้วก็ใช้ อิเล็กโทรดขั้วบวกขั้วลบแยกไฮโดรเจนกับออกซิเจนออกไปก็จะกลายเป็น แยกน้ำออกมาก็จะมีไฮโดรเจน2อะตอมกับออกซิเจน1อะตอมตามเดิม H2O เนี่ย ไม่เป็นไร อันนั้นก็เขาก็คือทำแลบเขาจึงได้แตกฉานว่าอ๋อใช่ออกซิเจน1อะตอมรวมกับไฮโดรเจน2อะตอมกลายเป็น1โมเลกุลของ น้ำก็คือสารประกอบ ก็ทำแลบมาถึงจะรู้ วันนี้เราคุยกันเรื่องธรรมะแค่นี้ก่อนนะคะ เราจบแค่ชาติ ชาติปิทุกขาค่ะ เกิดชาติก็เกิดทุกข์ ไม่ว่าจะเป็นชาติคือ กายในกาย คือ กายวิญญาณ โสตวิญญาณ กายในกายทั้งนั้น เกิดมาแล้วก็ทุกข์ ขอบคุณค่ะที่อดทนรับฟัง แล้ว แม่ชีก็ขอบคุณตัวเองที่อดทน ที่จะค่อยๆคลำทาง เรากำลังเดินอยู่ในมรรคมีองค์8แม่ชีก็เดินอยู่ในโสดาปัตติมรรคตั้งแต่พ.ศ. 2556 ทันทีที่ได้พบว่านิพพานมีจริง แม่ชีก็ประกาศตัวว่าแม่ชีเป็นสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า และกำลังเดินอยู่ในโสดาปัตติมรรค ค่ะ มาเดินด้วยกัน ทางนี้อริยะบุคคลเท่านั้นที่จะได้เดิน มีทางเดินแต่ไม่มีคนเดิน มีแต่อริยะบุคคลเท่านั้นที่จะได้เดิน วันนี้สวัสดีค่ะ